สวัสดีครับ
สวัสดีอีกคำรบหนึ่ง เราท่านที่ชมเราอยู่ตอนนี้ อยู่กับคุณหมอนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีป ซึ่งท่านก็เป็น senator อยู่ปกติในเวลาที่เราพูดคุยกันณปัจจุบันนะครับเราจะเรียนถามผู้รู้ซึ่งคุณหมอพลเดชเองเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ จับเรื่องงานพัฒนาชาติไทยเรามา เรียกว่าตั้งแต่ยุคแรกๆท่านเริ่มรับราชการท่านก็มาจับเรื่องนี้
ครับ
รู้สึกจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่าความเป็นหมอด้วยซ้ำไปในทัศนะของผู้ที่รับทราบอย่างพวกเรานะฮะ
<laughs> โอ้โฮ
คุณหมอพลเดชจะอยู่ในเรื่องของงานพัฒนาที่
<coughs>
ที่ถามได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาเพียงแต่จะหยิบตุ๊กตาตัวไหนมาให้ท่านได้แต่งเติมนะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะคุยกับคุณหมอก็คือเรื่องของ งาน มาอยู่ในโซนของเวลาปัจจุบันเราคุยกัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
ว่าเรื่องของงานปฏิรูปประเทศเนี่ยเราเดินมายังไงเราเริ่มยังไงมาถูกทางหรือยังควรจะ apply
ครับ
declare กันยังไงไหมกับเรื่องงานปฏิรูปประเทศให้คุณหมอเป็นผู้เปิดให้ผมฟังกันหน่อยก็แล้วกัน
ครับ ครับ ได้ครับ คือเรื่องการปฏิรูปประเทศนั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานพัฒนา งานพัฒนาโดยปกติของเราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ เอ่อ สองพันห้าร้อยสี่ นะฮะ
แผนพัฒนา
ผู้ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมไง
เอาดังเลยฝรั่งฝรั่งก็ไปลองนะ
<laughs> ใช่ นั่นแหละคือเริ่ม เริ่ม เอ่อ งานพัฒนาแผนที่หนึ่งนะฮะ วันนี้เนี่ยแผนที่สิบ
อืม
สิบสอง นะ
แผนละสี่ปีคุณหมอ
แผนละห้าปี
แผนละห้าปีครับผม
ฮะห้าปีก็คือหกสิบปี
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับผม
เนี่ยก็คือทุกห้าปีก็มีแผนหนึ่ง ทุกห้าปีมีอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มาตลอดนะครับ แต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย งานพัฒนาตามปกติเนี่ยอาจจะ ไม่พอ การปฏิรูปนั้นคือการพัฒนาที่เน้นไปเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ที่ติดขัดอยู่ เพื่อให้งานพัฒนามันเดินไปได้เร็วขึ้น
ทักต่อกันไป
ใช่ ใช่ครับ มันก็คืองานพัฒนานั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเฉพาะที่บางเรื่อง เหมือนเราก่อสร้าง <coughs> เหมือนเราสร้างตึกเราสร้างบ้านเนี่ย
ครับครับครับ
งานปฏิรูปเนี่ยคือการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ใช่ไหม เราจะตอกเสาเข็มเราจะขึ้นเสาใหม่
ให้เหมาะกับพลเมือง
ใช่ไหม
ให้เหมาะกับผู้อยู่
อ่าใช่ใช่ โครงสร้างบ้านอ่ะ นะ แต่ว่าไอ้การแต่งข้างฝงข้างฝาตกแต่งภายในอะไรต่างๆนั้นเป็นเรื่องของงานพัฒนา
ก็แล้วแต่ลูกหลานแล้ว
ใช่ครับ
บางคนอยากจะได้เฉดสีแดงบางคนอยากได้กระเบื้อง
ใช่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 แต่ว่างานปฏิรูปเนี่ยมันจึงจำเป็นต้องเมื่อถึงเวลาจริงต้องทำ
อืม
ไม่ใช่ทำไปเรื่อยเปื่อย ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาการแผนปฏิรูปนั้นเนี่ยมันจึงเป็นแผนที่เกิดขึ้นเฉพาะในช่วง ประมาณที่ผ่านมาประมาณสิบปีนี่เองนะครับ
อืม
เริ่มต้นเนี่ยมีการเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปประเทศเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม เออ สิบปีพอดีเห็นไหม
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเกิดม็อบ ม็อบ
เกิดการเรียกร้อง
เอ่อเรียกร้องม็อบซ้ายม็อบเอ่อม็อบอะไรม็อบเหลืองม็อบแดงม็อบอ่าอย่างนั้นเนี่ยแล้วในที่สุดเนี่ยทุกคนมองมองคำตอบว่าไม่ได้แล้วต้องปฏิรูปแล้วต้องปฏิรูปประเทศทั้งระบบ
ให้ปรับปรุงนั่นให้แก้ไขนี่
ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยจึงตั้งคณะกรรมการปฏิรูปขึ้นมา
ครับ
เชิญนายกอนันต์ปันยารชุนเนี่ยมาเป็นประธาน เป็นคณะกรรมการปฏิรูปนะฮะขณะเดียวกันก็เชิญอาจารย์หมอประเวศวสีของเรานั่นแหละมาเป็นประธานสมัชชาปฏิรูปสมัชชาคือการมีส่วนร่วม
ครับ
สองผู้เฒ่านี่แหละฮะทำงานคู่กันมา สามปี
ตั้งแต่ปีห้าสาม
หาตั้งแต่ปีห้าสามนะครับ
ครับครับ
เสร็จแล้วเนี่ยจากนั้นมาเนี่ยก็ มีการรัฐประหาร รัฐบาลชุดนี้เนี่ยของตั้งแต่คสชเนี่ยก็ตั้งสภาปฏิรูป ผมก็ถูกเชิญไปเป็นสมาชิกสภาปฏิรูป
ซึ่งสภา
แล้วทำแผนปฏิรูปกัน
สภาปฏิรูปก็มีมีจุดมุ่งหมายจะพัฒนาตัวนี้ต่อเนื่องกัน
จะทำต่อเนื่องก็รับจากประเวศกับอนันต์นั่นแหละฮะมาแล้วก็มาทำต่อว่าตกลงเป็นเป็นสิบเอ็ดแผนปฏิรูป
ครับ ครับ
สิบเอ็ดด้านสิบเอ็ดเรื่องนะฮะตรงนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลเองก็เอามาทำเป็นแผนมีแผนปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยอยู่
อืม สิบเอ็ดหัวข้อ
อยู่สิบเอ็ดแผน
อืม
แล้วก็มีแผนปฏิรูปพิเศษเนี่ยอยู่อีกสองแผน
ครับ
คือปฏิรูปการศึกษากับปฏิรูปตำรวจ
อืม
นะครับก็จะกลายเป็นสิบสามแผน
เติมเข้ามา
เติมเติมเข้ามาเป็นสิบสามนะครับ
ครับครับ
อ่าทีนี้แต่อ่าขณะนี้พอมีแผนปฏิรูปเสร็จแล้วเนี่ย
ตอนนั้นประธานโทษตอนนั้นเขาเรียกว่าองค์งานคณะอะไร เรียกว่าคณะ
ตอนนั้นเขามีเอ่อเขานี่ จากสปชคือสภาปฏิรูปแห่งชาตินั้นเนี่ย
ครับ
ก็เปลี่ยนมาเป็นสปทสภาขับเคลื่อนการปฏิรูป นะฮะในสิบสามแผนเนี่ยแล้วก็มีคณะกรรมการปฏิรูปรับไม้ต่อกันมาสามทอด
ในสิบสามแผนนี่นะ อ๋อ
จนกระทั่งเป็นแผนประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วเป็นกฎหมายแล้วนะ
ครับ เป็นกฎหมาย
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้รัฐบาลไหนมาก็ตามเนี่ยถ้าไม่ทำตามนี้ผิดกฎหมาย
เขาได้ตราไว้แล้ว
เพราะได้ตราเป็นกฎหมายแล้วนะครับทีนี้พอมีแผนอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็มี มอบหมายภารกิจอันนี้ให้กับ วุฒิสภา นะฮะ
ครับ
ผมเนี่ยเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ครับผม
วุฒิสภากับสมาชิกวุฒิสภามีหน้าที่ต้องติดตามว่ารัฐบาลเนี่ยดำเนินการปฏิรูปตามแผนไหม
ที่ตราเอาไว้
ตามทำตามแผนไหม
สิบสามคณะ
บิดเบี้ยวหรือเปล่า
สิบสามรูปแบบนั้น
อะไรล่าช้า อะไรทำลืมๆไปไม่ได้ไม่ได้เราตาม
ครับครับ
แล้วในกฎหมายในรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกเลยว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องมารายงานต่อสภาวุฒิสภาผมเนี่ยนะ
อืม
ทุกสามเดือน วันนี้เนี่ยผมมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยได้สิบแปดเดือนพอดี
ครับ
เขามารายงานอยู่สี่รอบ สี่รอบแล้วนะ
ทั้ง ทั้งสิบสามหัวข้อนะคุณหมอนะ
ใช่ครับมารายงานสิบสี่เอ่อสี่รอบแล้วเนี่ยรอบที่สี่เนี่ยมาแล้วเนี่ยก็พอดีปิดสภาจากโควิดซะก่อนไม่งั้นก็ต้องอภิปรายกันแล้วล่ะ
อืม ประชุมไม่ได้โควิดไปลุกลาน
ประชุมไม่ได้ครับ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยผมก็ตาม ตามมาทุกสามเดือนทุกสามเดือนทุกสามเดือนเนี่ย ผมรู้ว่า มีการพยายามมีความเปลี่ยนแปลง จะบอกให้ว่าในรอบแรกที่ตามเนี่ยปรากฏว่าน่าผิดหวังมาก
เพราะอะไรคุณหมอเพราะอะไร
เพราะว่ามันไม่คืบเลย มันไม่ขยับเลย
จากคณะทำงานนะ
ใช่ฮะ
อืม
จากแผนเนี่ยเหมือนกับไม่ได้เดินเลย
แล้วเห็นเป็นยังไงผู้ที่นั่งเฝ้าอยู่เนี่ยเพราะอะไรเพราะอะไร
ฮะ อ่าที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าทางราชการเนี่ยยังปรับตัวไม่ทัน
คำว่าไม่คืบ อืม
กฎหมายนี่ออกมาแล้วภาคประชาชนติดตามแต่ราชการเนี่ยยังช้ากว่า
กลไกอันเป็นเครื่องมือ
กลไกราชการมันอืดมันอืดนะฮะมันไม่ทันปรับตัวไม่ทันไม่ไม่เป็นไรรัฐบาลมารายงานสามเดือนปั๊บสภาก็ซัดเลย
อืม
ซัดเลยให้ข้อแนะนำติดตามเร่งรัดนะสุดท้ายเขาก็ไปปรับ นะอีกสามเดือนมาอีกยังไม่พอใจอีก
อืม
เขาก็ไปปรับ สามรอบมานี้ผมคิดว่าผมมาดูรอบที่สี่เนี่ย เออใช้ได้เริ่มใช้ได้ เริ่มใช้ได้แต่ที่ผมตั้งใจมาพูดวันนี้เนี่ยเพราะว่า ท่านประธาน ท่านรองประธานวุฒิสภาเนี่ยคือท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรเนี่ย
ครับ
ท่านเพิ่งให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ว่า ปฏิรูปเนี่ยไม่เคลื่อน ปฏิรูปไม่ไปถึงไหน
ตามแผนที่เราวางเอาไว้
ฮะเพราะท่านท่านก็ให้เหตุผลว่าในสายตาของท่านเนี่ยมันไม่ไปถึงไหนยังไม่ไปถึงไหน
ครับ
เพราะท่านดูว่า ไปดูแผนแผนงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
อืม
ปรากฏว่ามีโครงการต่างๆทั้งหมดเนี่ยหมื่นกว่าประมาณหมื่นแปดหมื่นสองหมื่น
ทุกกระทรวงทบวงกรม
โครงการแล้วก็ตั้งงบประมาณขอเนี่ยปรากฏว่าทั้งหมื่นแปด พันกว่าโครงการที่ของงบประมาณเนี่ยไปเนี่ย ไปตรวจสอบดูแล้ว เป็นงานประจำ
เออ
เป็นงานประจำธรรมดาธรรมดาที่แต่
ก็ กลไกของเราคุ้นอย่างนี้แล้ว
มันอย่างนั้น
คุ้นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ฮะฮะแต่ว่า
อื ม
เนื้อหาเนี่ยเป็นงานประจำธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่งานไฟ
ไม่ใช่งานปฏิรูป
ไม่ใช่งานไฟแบบปฏิรูป
ปฏิรูปดังนั้นเนี่ยเนื้อในมันไม่ใช่
อืม
ท่านก็เลยผิดหวังท่านก็บอกอย่างเงี้ยซึ่งก็จริงของท่าน
อืม ครับครับ
ซึ่งก็จริงของท่านแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในฐานะผมซึ่งเป็น นักวิชาการที่ตามติดตามเรื่องนี้มา
พูดต้น พูดต้นคิด
ตั้งต่อตั้งแต่ก่อน
ต้นเรื่อง
<laughs> ตั้งแต่ก่อนมาเป็น
พูดต้นเรื่องครับพูดต้นเรื่อง
สวนี่อีกนะครับ เราเห็นเลยว่างานปฏิรูปเนี่ย มันยาก ต้องเห็นใจ ซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วต้องเอากำลังใจช่วยกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะไปตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยถ่ายเดียวเนี่ย
ก็ใจอ่อน ก็ใจอ่อนอีกข้างหนึ่ง
ด้านเดียวด้านเดียวนี้ก็ไม่ได้มันก็ต้องดูและให้ความเป็นธรรม
ครับ ครับ
ทีนี้ มันเหมือนกับการ ตึกเนี่ยเวลาเขาสร้างตึกเนี่ยเวลาเขาลงฐานรากอ่ะ เขาเรียกว่างานโครงสร้างใช่ไหมฮะ
เท footing เทคานคอดิน
เอ่อทำเออตั้งแต่ตอกเสาเข็มเท
ตั้งเสา
footing ขึ้นมาคานเคินอะไรขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เนี่ย เรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกเพราะเพราะเขาขึง เขาขึงไอ้สแลน <laughs> ใช่ไหม
ล้อมมาอยู่
ตาข่ายล้อมไว้อยู่
ล้อมมาอยู่
พอเขาออกเมื่อไหร่ปั๊บเห็นเลย
จึงจะโชว์จึงจะโชว์จึงจะโชว์
ถูกไหมถึงจะโชว์ ถูกแล้ว
ครับ
เนี่ยเราก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงตอนนั้นทีนี้ในที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นว่าเขากำลังทำเรื่องโครงสร้าง
อืม
แล้วในรอบที่สี่ที่ผมกำลังจะเรียนเนี่ยว่าผมมองลึกไปกว่าที่ท่านสิงห์ศึกมอง
อืม
เพราะว่าท่านสิงห์ศึกอาจจะมองแบบผู้บริหาร
กว้าง
แต่ผมเนี่ยมองในเชิงวิชาการและคนที่มีประวัติศาสตร์ตามต่อเนื่องมา
กว้างและใหญ่ รู้จักคนรู้จักเครื่องมือ
ผมเห็น ผมเห็นแล้วก็เห็นว่ามันมีการเปลี่ยน
อืม
นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามีการเปลี่ยนเพราะ โครงสร้างมันเริ่มขยับละ เริ่มมีการปฏิรูป
เป้าหมายซึ่งเป็นกลไกแต่ละภูมิภาคส่วนเรียนรู้แล้ว
ครับ ใช่ เรียนรู้ละเริ่มปรับละปรับตามที่เราให้ความเห็นไปนะ
อืม ครับครับ
เขาปรับตามเรานั่นแสดงว่าเขาเริ่มตอบสนองแล้ว
อืม
นะครับ ดังนั้นผมจึงบอกว่ามันปฏิรูปเนี่ยมันไปได้พอสมควรแล้วนะแต่ประชาชนยังไม่เห็นใจ ใจเย็นๆอีกนิดนึง
คือมันมันกดสวิตช์ไม่ได้คุณหมอ
นะฮะ ใช่กดสวิตช์ไม่ได้
กดสวิตช์ไม่ได้ครับ
มันไม่ใช่ไปซื้ออะไรมาติดตั้งแล้วก็จบอะไรไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องค่อยๆเรียนรู้อย่างนี้ปฏิรูปมันคือการเรียนรู้ของสังคม
ก็เกิดแล้วฟุบขึ้นมา ครับครับ ครับ
ทีนี้ผมดูจากที่ท่านสิงห์ศึกดู หนึ่งหมื่นแปดพัน โครงการเนี่ยนะฮะ ก็น่าผิดหวังแต่ผมเนี่ยกรอง กรองจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน โครงการเนี่ยผมกรองมาก่อน ดูเฉพาะโครงการที่มันปฏิรูปจริง
ลงในรายละเอียด
ลงในรายละเอียดพบว่าอย่างนี้ครับ พบว่ามีโครงการในเชิงที่ปฏิรูปเนี่ยของกระทรวงต่างๆทั้งหลายที่ของงบประมาณและกำลังขับเคลื่อนอยู่เนี่ย มันมีอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบโครงการหนึ่งร้อยเก้าสิบสามโครงการ นะฮะ
หมื่นกว่าเนี่ยนะ
ฮะจากหมื่นกว่าเนี่ยกรองมาเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบสามโครงการเท่านั้นแหละ ผมตามดูเฉพาะตรงนี้ ว่ามันเปลี่ยนไหม
อืม ครับครับ
อ่าอันนี้ผมมองจากสายตาวิชาการไงฮะผมไม่ได้มองแบบคนทั่วไปนี่ใช่ไหมเรามองลึกกว่าเรามองได้ลึกกว่า
อืมอืม ครับครับ ครับมีเรื่องอะไรมั่งคุณหมอที่
ประการที่สองเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอันหนึ่ง
หลักๆอืม
อันที่หนึ่งคือดูโครงการในเชิงปฏิรูป
ครับ
อันของกระทรวงต่างๆสองเนี่ยผมดูกฎหมายปฏิรูป กฎหมายเป็นโครงสร้างอย่างหนึ่ง กติกาของสังคม
ที่จะผลัก
ดูว่ากฎหมายปฏิรูปที่เขากำหนดไว้ในแผนเนี่ย
อือฮึ
มันมีสองร้อยสิบแปดฉบับ
เรื่องปฏิรูปนี่นะ
มีสองร้อยสิบแปดฉบับ
ข้อกฎหมายไปเกี่ยวสองร้อยสิบแปดฉบับ
ใช่สองร้อยสิบแปดฉบับที่ต้องต้อง
อื ม
ออกกฎหมายใหม่หรือแก้กฎหมายเก่า
ต้องปรุงต้องจูน
ใช่ฮะ
อืม
แล้วมันจะไปเกื้อต่อการปฏิรูป
อืม
สองอันนี้รวมกันก็ประมาณประมาณสามร้อยกว่าถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ไหม
ครับครับ
ผมดูรอบนี้เนี่ยทางสภาพัฒน์กับรัฐบาลเขารายงานมาเนี่ยเราพบเลยว่า ไอ้โครงการโครงการปฏิรูปจากไอ้ไอ้ร้อยเก้าสิบกว่าโครงการเนี่ย
อือฮึ
ปรากฏว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ทำเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเวลาของแผนนะ
ครับครับ
เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อใน
มันหมายความว่าน่าพอใจถูกไหมล่ะฮะ
ในร้อยเก้าสิบที่คุณหมอคิดว่าตัวนี้คือแกนคือแก่นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่แก่นของมันเนี่ยมันไปได้เรียกว่าเกินครึ่ง
อืม อ้าว
เกินครึ่งเนี่ยประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปด แปดสิบก็พอใจแล้วนะ
มันพอใจแล้วไงผมผมคิดว่าเออเฮ้ยอย่างนี้ต้องให้กำลังใจกันแล้วล่ะ
อ่า อืม
แล้วต้องไปช่วยกันเอาให้มันครบร้อย
ครับครับ
นะฮะ ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งกฎหมายกฎหมายนี่ยากนะฮะเพราะมันต้องผ่านสภาสองสภาด้วยซ้ำนะครับกฎหมายนี่ปรากฏว่าสองร้อยสิบแปดฉบับเนี่ยนะฮะ เอ่อ ไปได้เกินครึ่งนี่นะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
กฎหมายก็พร้อมแล้ว
อืม
อ๋อ
เออ ผมผมจึงบอกว่าถ้ามองด้วยใจที่เป็นธรรมเนี่ย เราต้องเห็น เห็นความพยายามของรัฐบาล
กฎ
ในเรื่องที่จะทำเรื่องยาก
กฎหมายก็ถือว่าเก้าสิบแล้ว
อ่าโครงการ
แผนที่คุณหมอลงไปดูร้อยเก้าสิบกว่าแผนก็ถือว่าแปดสิบขึ้นไปแล้ว
อ่าอ่า ฮะ แปดอ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอ่า
อ๋อแล้วแล้วกับระยะเวลาล่ะคุณหมอโอเคไหม
ก็กลับระยะเวลานี่นี่เทียบกับระยะเวลาแล้วไงฮะฮะนี่เป็นเทียบกับระยะเวลาหมายหมายความว่า
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ
พอครบรอบปีเนี่ย
อือฮึ
ก็น่าจะน่าจะไปได้เป็นส่วนใหญ่
อื
นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยผมจึงเสนอว่าต่อไปนี้เนี่ย
ม
เรามาดูซิ ว่าแผนที่หนึ่งแผนที่สองแผนที่สาม สิบสามแผนเนี่ย
อือฮึ
แต่ละอันเนี่ยใครไปข้างหน้าแล้วใครยังล้าล้าหลังอยู่ข้างท้าย
อืม
ปรากฏว่าอะไรไหมครับที่ล้าหลังอยู่ข้างท้ายอ่ะ
คือ
สุดท้ายบ๊วยเลยเนี่ย
คืออะไร
ปฏิรูปการเมือง
อ้าว ผมว่าเป็นมานานแล้วตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นแล้วนักการเมืองของบ้านเราคุณหมอ
ใช่ปฏิรูปคน
ไม่รู้ดีไม่ดีแต่มันเป็นอย่างนี้อยู่
<laughs> มันเป็นอย่างนี้ปฏิรูปคนเนี่ยมันยากที่สุดถูกไหมถูกไหมแต่ว่าไปที่ไปข้างหน้าได้เร็วเนี่ยนะ
อืมอะไรที่คุณหมอพอใจ
หนึ่งเนี่ยคือปฏิรูประบบราชการ ไปได้ไกล เพราะสิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ยเขากำลังปฏิรูปในสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่า one platform one country one platform คือเรื่องของการมีมีแพลตฟอร์มเดียวคือมีบัตร ต่อไปเนี่ยประมาณปีหก หกห้านะฮะ
อือฮึ
ประมาณปีหกห้าเนี่ยประชาชนเนี่ยจะใช้บัตรประชาชนเนี่ยใบเดียวเนี่ยไปได้ทุกที่
ที่เขาเรียกว่า smart smart อะไรนะ
ใช่ฮะจะไปได้ทุกที่แล้วจะไม่ต้องไปไปไปหาใครเอ่อไป
หาหมอ หาหมอไปทำประกันเช็คประกัน
ไปต่อทะเบียนไปอะไรต่างๆไม่ต้องมาเอาเอาใบอะไรนะ
ไปต่อใบ อนุญาต พาสปอร์ต
ใบทะเบียนบ้านไปอะไรต่างยุ่งยากอย่างแต่ก่อนใบเดียวเลยใช้ได้
ใบเดียว
แล้วใช้ได้ทุกกระทรวงด้วย
อ่า หมายถึงว่าปีหกห้าใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ไหมฮะ ปีประมาณปีหกห้าเขากำลังพัฒนากว่าจะทำตรงนี้ได้เนี่ย
อื ม
มันต้องมีระบบเขาเรียกว่า Big Data ต้องมีระบบไอตัวแพลตฟอร์มในการให้บริการแอปพลิเคชันต่างๆ
เครื่องเครื่องจัดเก็บอันเป็นอันเดียวกัน
ใช่ครับเนี่ยคือต้องใช้เทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ หรือว่าเทคโนโลยีของไอสารสนเทศเนี่ยเข้ามาปฏิรูป
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยปฏิรูปราชการเนี่ยจะเกิดขึ้นจาก ไอ ที นี่แหละ เพราะพอเป็นอย่างนี้ได้ปั๊บเนี่ยประชาชนจะได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว
เครื่องมือยุคใหม่ ไม่ได้ถามไม่ได้ตรวจสอบยุ่งยาก
แล้วใช้คนน้อย ข้าราชการใช้คนน้อย เพราะ แปดสิบเก้าสิบของรายการที่เราจะต้องไปขออนุมัติอนุญาตอะไรจากทางหน่วยราชการไปที่เขตไปอะไรต่างๆเนี่ย
เกิดยันตายนี่นะ
ทำได้ที่บ้านเลย
อยู่ใน
โดยใช้แอปพลิเคชันของเรา
ชิป อยู่ในชิปแล้วเขาแอปพลิเคชันอื
อยู่ในมือถือนี่เลย ใช่ไหมสมมติว่าบัตรบัตรใบขับขี่ของผมหมดอายุ
ม ครับ
เขาจะเตือนมาเลยใน smart เนี่ยนะ
บอกเลย
บอกเลยว่าของคุณหมดอายุแล้วนะ
อืม
แล้วเราก็ใช้แอปพลิเคชันที่อยู่เนี้ยต่ออายุขอต่ออายุ ขอต่ออายุปั๊บแล้วก็โอนเงินหรือว่าค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆก็เป็น e-payment ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้อง
แล้วเสร็จแล้วก็เราไปไหนไม่รู้เดี๋ยวบัตรอันใหม่ของเราเนี่ยจะมาถึงโดยไปรษณีย์มาที่บ้านเราเลย
อ๋อ
อย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกใช่ไหม
อันนี้คือรูปธรรมที่จะเกิดขึ้น
รูปธรรมที่เกิดขึ้นจริงในปีหกห้า
ในปีหกห้า
ในปีหกห้าคอยดูนะฮะ
อืม
เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยประชาชนจะตบมือเลยถูกป่ะ
ถูกต้อง
เพราะอะไรประชาชนทั้งหมดที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้คือหกสิบห้าล้านคน ได้ประโยชน์หมดทุกคน
ถูกต้องถูกต้อง
คนจวยคนรวยคนจนทั้งมันได้หมดเลย
ครับครับ
นะนี่ข้อที่หนึ่งนะเนี่ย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 อันนี้ไปได้ไกลแล้ว
ครับผม เห็นเป็นรูปธรรมแน่ๆ
เห็นเป็นรูปธรรมแน่นะครับ
อืมครับ
เรื่องที่สองเนี่ยคือการปฏิรูปทางด้านการศึกษาอันนี้ก็ก็ไปได้พอสมควร อันที่สามคือเรื่องปฏิรูปเรื่องสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติดินกับดินน้ำป่าเนี่ยพวกนี้ ดีไปได้ดีเพราะว่าเขาแก้กฎหมายเป็นชุดประมาณสิบกว่าฉบับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มปฏิบัติแล้วผมเชื่อว่าภายในปีหกห้าเช่นกัน ปัญหาคนอยู่กับป่าปัญหาที่ตามบ้านเราตามโคราชตามที่ต่างๆที่มีคนที่ถูกไล่ออกจากป่าต่างๆเนี่ย
ที่มีคนไปอยู่ในที่อันเป็นที่หลวงว่างั้นเถอะอืม
ตรงนี้เนี่ยจะชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนนะประชาชนที่ไปอยู่ในที่ตรงนั้นที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการจัดการ
จะถูกจัดสรร
อาจจะยังอยู่ที่เก่า
จะถูกจัดสรรปันส่วนอย่างเป็นสารบบ
ปันใหม่ ใช่คือจัดระเบียบฮะ
อืม อืม
จัดระเบียบโดยที่เอาคนเป็นตัวตั้งนะไม่ใช่เอาป่าเป็นตัวตั้งด้วย
เอาคนเอาคน
เอาคนเป็นตัวตั้งแต่ถ้าคุณยังอยู่ตรงนั้นปั๊บเขาจะมีเงื่อนไขว่าคุณใช้ประโยชน์ได้นะ
คนจะต้องดำรงชีวิตอยู่
ทีละสามสิบปีห้าสิบปีอะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องมีเงื่อนไขว่าต้องปลูกต้นไม้ขึ้นมา กี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะ รัฐก็ได้ป่าประชาชนก็ได้ที่ทำ
เรียกว่ารัฐจะเข้าไปจัดสรรอย่างเป็นสารบบให้อยู่กับธรรมชาติให้อยู่กับสิ่งแวดล้อมให้ได้
สารระบบ อย่างยั่งยืน
อื
นี่อันนี้ถ้าทำอันนี้ได้ลองนึกภาพดูสิคนยากคนจนที่ happy นะ
ม ก็ happy แหละครับ happy happy
นะเขาใหญ่เที่ยงเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆทั้งหลายที่เรามีปัญหาเนี่ยมันจะจัดการได้
ถูกต้อง เพราะว่าที่เราแล้วมามันก็สารพัด
ภาคเหนือกับภาคอีสานนะมากที่สุด
หยุมหยิม อ๋อมีปัญหาเกี่ยวกับการอยู่อาศัยเหลือเกิน
ใช่ไหมล่ะฮะ
เออ
น่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้จะเห็นชัดๆเลย
อืม
นะครับเนี่ยชัดเลย
ครับ
เนี่ยเรื่องอื่นๆก็ ปฏิรูปสาธารณสุขนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะปฏิรูปสาธารณสุขเนี่ยเราว่ากันมาตั้งแต่ก่อนมีก่อนแผนปฏิรูปอีก
สาธารณสุขเราเรา เราเรียนรู้กันมาเยอะ
ใช่
จนถึงจากยกอนามัยเป็นโรงพยาบาลได้
ใช่
เออสง่าเลยแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเกี่ยวกับอสม
ใช่ อสม อสมอีก
เออ happy เลย
แล้วก็มาปฏิรูปสปลส
ฮะ
นะแล้วก็สปสช
ครับ
สสสเกิดขึ้นเนี่ยนี่คือกลไกปฏิรูปทั้งนั้น
หอบขึ้นมาพร้อมๆกันเลย
พอมีโควิดมาปั๊บ
เอากันอยู่
เราถึงพิสูจน์แล้วแชมป์โลกเลย
ด้วยวิธีการ นั่นแหละ
นี่ไง
นี่นี่คือความพอใจของคุณหมอใช่ไหมครับ
นี่นี่ นี่นี่นี่ฮะอ่ะอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเออถ้าดูด้วยใจเป็นธรรมเนี่ย
อ่านี่คืองานงานปฏิรูป
มันไปพอสมควรนะ
อืมเพียงแต่ว่าอย่าใจร้อน
นะแต่ว่า อย่าใจร้อนแล้วก็ต้องเห็นใจกันเพราะงานมันยาก
อย่าใจร้อน ตอนนี้มันอยู่ในล้อมผ้าเขียวอยู่
มันยากมันยากทำมันยากนะครับเนี่ยก็คือสภาพที่ถ้าจะให้ผม
นี่ สรุปรวบยอดให้ฟังหน่อยเรื่องอย่างเงี้ยเรื่องปฏิรูป
บอก จะแนะนำ ถ้าจะให้ผมแนะนำ
ครับ
รัฐบาลเนี่ยนะฮะ ในจังหวะนี้เนี่ยในขณะที่กำลังล้อมผ้าเขียวอยู่ประชาชนยังยังมองไม่เห็นแล้วก็ใจร้อนเหลือเกินอยากจะเห็นเนี่ย
อือฮึ อยากจะเห็นอยากจะเห็น
รัฐบาลควรออกหมัดหนักๆเนี่ยสักห้าเรื่อง
มี
ห้าเรื่อง เรื่องที่หนึ่งนะ ออกมาประกาศเลย ว่าภายในปีหกห้า
อือฮึ
ประชาชนจะมีสมาร์ทการ์ด ใช้แบบที่ว่านี้
รูปธรรมที่ประชาชนจะเข้าสู่มือ
รูปธรรมจริง นะคุณไปโรงพยาบาลนี้คุณก็ใช้บัตรอันเนี้ยบัตรประชาชนเนี่ย
อืม อืม
ไม่งั้นเราต้องไปใช้บัตรบัตรโรงพยาบาลนั้น
อ่าผมก็ถือบัตรโรงพยาบาลคลินิก
เดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาลโน้นก็อีกอีกบัตรหนึ่งโอ้โหหลายๆใช่
เออ คลินิกจำเพาะอีกต่างหากนะ อ่าอ่าครับผม
ใช่ไหมฮะอันเนี้ยอันเนี้ยบอกเลยบอกว่าจะทำอย่างเงี้ยทั้งระบบทั้งประเทศให้ภายในปีหกห้า เหมือนกับที่ท่านบอกว่ารถไฟสายเขียวนี่จะเปิดวันที่เท่าไหร่แบบเนี้ย
อืม
ประชาชนจะ
มั่นใจแล้วเห็นเป้าแล้วเห็นเป้าแล้วครับ
มีกำลังใจขึ้น ถูกไหมใช่ไหม อ่ะ ใช่ไหมเรื่องนี้นะ
ครับผม
เรื่องที่สองเนี่ย อยากให้ รัฐบาลเนี่ยประกาศเลย ภายในปีหกห้าเช่นกัน
อืม
จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกินของประชาชนในชนบทเนี่ยเรื่องคนอยู่กับป่าเนี่ยให้จบ โดยพื้นฐาน
อืม
ใช่ไหมถ้าทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยพี่น้องคนจนทั่วประเทศที่ที่นอนก็ไม่หลับไม่รู้เขาจะมายึดบ้านเมื่อไหร่เนี่ยมันนอนหลับเลย
อืม ครับ
สุขภาพจิตก็จะดีขึ้นถูกไหมเรื่องนี้เรื่องที่สอง
ครับ เป็นความมั่นคง
เป็นความมั่นคง
เป็นความมั่นคงของครอบครัว
ครับ เรื่องที่สามเนี่ย ช่วยประกาศเถอะครับ ปฏิรูปตำรวจ เพราะโควิดมารอบสองเนี่ยคือแรงงานแรงงาน ผิดกฎหมาย
เรื่องตำรวจในกระบาดเจ็บเยอะนะ เออหาหาอันนั้นหาอันนั้นเจอง่าย
บอลนี่ก็บอลเนี่ย ใช่
หาอันนี้ไม่เจอ <laughs>
ทีนี้ไอ้ปฏิรูปตำรวจเนี่ยเราเรียกร้องเราก็พูดมานาน แผนปฏิรูปตำรวจเป็นแผนที่สิบสาม ยังไม่เสร็จจนถึงเดี๋ยวนี้
ข่วงไทยเลย
มันยังไม่เสร็จจนถึงเดี๋ยวนี้ผมบอกมีสิบสามเนี่ยจริงๆขณะนี้มีจริงๆสิบสองนั่นเองไอ้สิบสามยังไม่มา
อืม
เพราะฉะนั้นกรุณามาได้แล้ว
ถ้ามองประชาชนอย่างผมแสดงว่าพวกนี้ขาใหญ่แล้วมั้ง
ขาใหญ่มันต้านไงมันมัน
<laughs> ขาใหญ่
มันมันอะไร
แต่ยังไงก็ต้องปฏิรูปคุณหมอยังไงก็ต้องปฏิรูปครับ
เฉยต้องปฏิรูปไม่ไม่ปฏิรูปไม่ได้หรอกไม่ปฏิรูปโควิดนี่มันมาพิสูจน์เลย
ถูกต้องยังไงก็ต้องปฏิรูป
นะครับ ครับ แล้วเรื่องที่สี่เนี่ยก็คือนอกจากปฏิรูปปฏิรูปตำรวจนั้นเนี่ยเขามีแผนปฏิรูป มาหลายแผนตั้งคณะมาไม่ต่ำกว่าสามคณะสี่คณะ คณะที่ดีที่สุดแล้วก็มีร่างกฎหมายเอาไว้แล้วเนี่ยคือคณะของคุณมีชัยฤชุพันธ์ เอาฉบับนั้นอยากให้รัฐบาล เดี๋ยวจะจับผิดผิดฉบับ
อ่า
ส่งมาเข้าสู่สภาซะ
อือฮึ
พวกผมรออยู่ที่สองสภาเนี่ยจะได้จัดทำงานทางนิติบัญญัติ
ที่จะอนุมัติ ที่จะอนุมัตินิติบัญญัติให้
ใช่ฮะใช่ใช่จะได้ออกเป็นกฎหมายให้นะทีนี้มาเรื่องที่สี่ก็คือการปฏิรูปเรื่องของแรงงานข้ามชาติ
อืม
ต้องจัดระเบียบฮะ ต้องจัดระเบียบแรงงานข้ามชาติ
อ่าทุกวันนี้เราจะเป็นแผ่นดินหนึ่งเดียวกันแล้วนะในโซนอาเซียนเนี่ยฮะ
อ้าวใช่ถูกถูก ถูก
อ่า
แล้วมันจะแก้ได้ด้วยอะไรรู้ไหม บัตร บัตร ไอ ดี card ที่ผมบอกเมื่อกี้
ระหว่างประเทศแยกไว้ต่างหาก
มันจะ อ่ะใน ใช่ในนี้เขาเขาจะเป็นบัตรเขาเรียกว่าเอ่ออ่า
อาเซียนโซนซะ
อ่า digital ไอ ดี
อือฮึ
หมายความว่าเราเองคนไทยเนี่ยเราก็มี digital ไอ ดี
ของไทย
ของต่างชาติก็มี digital ไอ ดี แต่ในนั้นจะบอกเลยว่าเป็นคนพม่า
รายละเอียด
มันจะมีรายละเอียดแตกต่างถูกไหม
มันจะเชื่อมเข้าใน database ของเราเอง
เออแล้วก็ใช้บัตรเหมือนกันนี่แหละ
อืม
ถูกไหม
ถูกต้อง
มันก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวจริงอ่ะ
อาเซียนจะหนึ่งเดียว
เป็นหนึ่งเดียวกันได้ใช่ไหมแบบเนี้ย
แต่ให้มีให้มีรายละเอียดของบัตรนั้น
ฮะ ฮะแล้วคนพม่าที่มาเนี่ยก็จะมีศักดิ์ศรีไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนอยู่
เพราะเราเป็นคนอาเซียนด้วยกัน
ใช่เป็นคนอาเซียนแล้วไอ้ที่อยู่อาศัยเขาเนี่ยอย่างน่าสงสารน่ะ
อืม
เช่าห้องอยู่กันแออัดอย่างเงี้ยในห้องหนึ่งเนี่ย เตียงเดียวกันผ้าปูที่นอนอันเดียวกันหมอนผ้าห่มเดียวกันเนี่ยนอนสามผลัด
ถ้าพูดถึงโรคติดต่อก็ไม่ต้องพูดเลยทีเนี้ย
ไม่ต้องพูดถึงอะ
ไหลเลยไหลเลย
คือไอ้คนนี้ไปทำงานกะเช้าก็มานอนไอ้กะบ่ายมานอนสลับกันเงี้ยดูดิ
อืม อืมอืม
นี่คือ สุขภาพเขาแย่นะไม่มีหลักประกันเรื่องอะไรต่อไปนี้มันก็จะดีขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น เขาก็มีเกียรติที่มาทำงานบ้านเราเหมือนเราไปทำงาน
ครับ ไม่ว่าเราไม่ว่าเขาหรอกคุณหมอเราต้องไปแน่
ไม่ว่าเขาเราไปทำงานบ้านเขาก็เหมือนกัน
และเป็นเขยเป็นสะใภ้กันแน่ๆในอนาคตนะครับเป็นอย่างนั้น
ถูกถูกต้องอ่าฮะนี่แหละครับนี่แหละครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ
เดี๋ยวอีกอันสุดท้าย
เอาแถมอีก
สุดท้ายแก้จน
เอาว่า ครับ
แก้จนเนี่ยต้องอ่า ประกาศเลยรัฐบาลประกาศเลยแก้จนเนี่ยให้ได้โดยพื้นฐานเลยนะ
แสดงว่าจน
ให้ความจนหมดไปเลยเนี่ยภาย
จนเนี่ยเรามีเรามีราคาตั้งไว้ไหมอะไรคือจนคุณหมอพอมีราคาตั้งอยู่ใช่ไหม
ฮะ มีมีเดี๋ยวรายละเอียดเราจะพูดกันในตอนต่อไปนะครับแต่ว่าให้รัฐบาลประกาศอีกอันอันที่ห้าเนี่ยคือแก้จนให้ได้ภายในห้าปี
นับจากปีหกสี่
จากนี้ไปเนี่ยเป็นต้นไปเลยประมาณปีหกเก้าเนี่ยคนจนจะหมดประเทศ หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยยกระดับขึ้นมาเป็นชน
ไม่ใช่คนจนเสียชีวิตนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ต้องหมายถึงว่าหมดสถานะของความคนจน
คืออยู่ใน
ซึ่งมันจะมีเส้นเส้นแบ่งอ่าเส้นแบ่งอยู่
เส้นมาตรฐานอยู่ เส้นมาตรฐาน
ว่าคุณพ้นความยากจนแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาพูดกัน
อืม ครับผมขอบพระคุณสำหรับการสรุปงานปฏิรูปโดยนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีป
อืม อืม
ท่านเป็นวุฒิสมาชิกณเวลาปัจจุบันแล้วก็เป็นผู้ที่กรำงานพัฒนาแผ่นดินของเรามาคนหนึ่งแถวหน้าของประเทศเลยทีเดียวเราจะมีหลายๆเรื่องคุยกับคุณหมอต่อไปขอบคุณครับคุณหมอครับ
อืม สวัสดีครับ อ่า